สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พาผู้ชมมาชมพระ นะครับ พระไม่ว่านะมีมีดหมอด้วยนะครับที่ตอนนี้กำลังฮิต กันกันอยู่นะครับจะเป็นมีดหมอ สายอาคมต่างๆนะครับจะเป็นสายหลวงปู่เดิม นะครับแล้วก็ ลูกศิษย์หลวงปู่เดิม แล้วก็ยังมีลูกศิษย์หลวงปู่เดิมอีกนะนะฮะ หลวงเดิมเนี่ย นะท่าน อายุอานามเนี่ยไซส์มีดหมอจะเป็นอย่างนี้อายุนามที่มีคนสักการะบูชาเนี่ยมากอันนี้มีดหมอสายหลวงปู่เดิมท่านผู้ชม นะครับนี่ให้ผู้ชมได้ชมนิดนึงนะครับว่ายันอักขระเนี่ยเขียนปนกันนะครับปนกันหลาย หลาย หลายอาจารย์นะครับถือว่าเป็นต้นฉบับแบบหนึ่งเหมือนกันท่านผู้ชมเรียกว่าสุดยอดของวัตถุมงคลในยุคนี้นะครับเป็นถือว่าเป็นวัตถุมงคลเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะครับ นะครับสาย พุทธคุณเนี่ยต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับพุทธคุณถามว่า ใครเหนือใครอาจารย์ต้องเหนือกว่าอยู่แล้วโดยหลักการของ วิชาเวทต่างๆนะอาจารย์จะต้องเหนือกว่าถ้าลูกศิษย์ดัดแปลงหรือแก้ไขในบางส่วนที่มาใช้งานได้ในยุคนะฮะยุคใครยุคเขานี่แหละนะครับ ปีพศต่างๆมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับนี่คือมีดหมอ ของหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะที่ท่านปลุกเสกนะครับ อักขระ ตัวมิอักขระต่างๆนะมิตัวเดียวมิอักษรเดียวอย่างนี้ก็ได้นะครับถือว่ามีพลังจิต ที่ท่านตั้งจิตอธิษฐานไว้นะครับแล้วก็นะมะพัทธะนะมะอาอุนะครับตรงนี้นะฮะเป็นพลังงานที่ให้ก่อเกิดนะครับสิ่งมหัศจรรย์ นะครับทำอะไรก็สำเร็จหมดนะครับท่านผู้ชมนะครับอันนี้คือมีดหมอหลวงปู่พัดนะครับ